สวัสดีครับพี่น้อง พอดีเมื่อวานนี้ยายจ่อยโทรมาหา ว่ามีจอมปลวกขึ้นอยู่ข้างทางว่าซั่น สิพาไปขอเลขว่า อันไทบ้านได้ไปหลายงวดแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาตามยายจ่อยบอกเด้อครับ ไป เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งยายจ่อย อุ้ย ทางเป็นตาย้านแท้วะ เฮ้ย ผู้ใดวะ ผู้ใดน้อย่างอยู่ข้างทางนี่ เออ ผู้เฒ่านี่หว่า กับเด็กน้อย เดี๋ยวจะถามมาเบิ่งก่อนเด้อ ผู้ใดน้อนี่ ยายจ่อย
ฮะ
เอ้า คือมืดแท้ ย่างมาหน้ารถแน่ บ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็น โอเค เดี๋ยวผมลงไปหาเด้อ โอเค ยายจ่อย แม่นหยัง
อย่าเสียงดัง
เป็นหยัง
สิมาเอาเลขอยู่โพน
ติ เฮ้ย ยาย ที่โทรบอกผมเมื่อวานนี่ติ ไป พาผมไปเบิ่งดู
อย่าเสียงดังเด้อ
โอเค
โพนนี่ขังผู้เด้นี่
ติ
คนถูกแม่น้ำหนึ่งนี่ ยังต้องโทรมาขอคุยกับยายได้เด้อว่าได้เลขมาจากไส เลขที่ออกซุมื้อนี่ย้อนยายจ่อยเป็นคนคุยกับเขาได้จังได้เลขมานี่ เพราะฉะนั้นให้มันเป็นความลับ
โอเค
เบิ่งลูก อันคัมภีร์ยายมานำบ่ แป้ง
มาครับ
ธูปอยู่ไส พร้อมเลยเนาะ
ไป เฮาไปเบิ่งยายจ่อยกับน้องหนึ่งเด้อ เฮ้ย แม่นอีหลีว่ะ โพนปลวก
ไฟแช็ก ไฟแช็ก
เอามาบ่ล่ะยาย ยายจ่อยอุปกรณ์พร้อมเลยตัวนี้ นี่ครับ มื้อนี้มีน้องน้ำหนึ่งมาเป็นลูกมือ
น้องคือยังแม่น้องหนึ่งแท้นี่
<laughs> อันนี้บ่แม่นอันแม่น้ำหนึ่งเด้ น้องหนึ่งเด้ครับ
หลานยายนี่ล่ะ
หลานยาย
เออ เพิ่น โอ้ เพิ่นเรียนออนไลน์ เพิ่นมาอยู่นำยาย
แม่นบ่ครับ
เพิ่นเสียงดัง เพิ่นเสียงทางเพิ่นเสียง
หลานยายคือหน้าตาดีแท้ ได้หน้าตาดีได้ไผยาย
ได้ยายแล้วเนาะ อันนี้ บ่ต้องว่าหน้าคือพ่อเอ็ดน่ะนะ หน้าต้องว่าหน้าคือยายเลย หลานยาย
เฮ้ยยาย ต้องจุดธูปพร้อมวะ
จุดธูปด้วย บอกเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ นี่ครับ การมาเอาเลขนี่ต้องเงียบๆ เด้อครับ กระโตกกระตากบ่ได้
อันนี้จอมปลวก คือคล้ายๆ ว่าต้นไม้ใหญ่ก็มีผีนะ จอมปลวกเนี่ยก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ได้เลยล่ะ
นี่ครับ ยายจ่อยจุดธูปอยู่
แป้งอยู่ไสลูก
โอ้ เอาแป้งมาพร้อมน้องหนึ่ง
บักหล่า ยามยายสวดเสร็จ บักหล่าเอาแป้งทาผีเนี่ย มองนี่มันจอมปลวกนี่เด้
ยาย
จ้ะ
การเอาเลขนำอันจอมปลวกนี่ ต้องมีคาถาเด้ยาย
มี มีคาถา
ยายเตรียมมาบ่คาถานี่
มีเบิดในสมุด สมุดจดมาแล้ว
โอ้ ยายเราพร้อมอีหลีนะครับ นี่ครับ น้องหนึ่งก็เตรียมแป้งมาพร้อมบัดนี้ เอา ได้คักๆ มื้อนี้ จักสิได้เลขหรือได้หยังล่ะ
แป้งบังไว้ พนมมือ ท่องนะโมถอยหลัง ได้ยินบ่ลูก อ่ะ ลุกขึ้น ท่องนะโมถอยหลัง
บ่แม่น
นะโมตัสสะ
บ่แม่นยาย บ่แม่น บ่แม่น อันนั้นมันถอยหลังท่องแล้ว บ่แม่นท่องถอยหลัง
เอา เสียยายนี่แหละ
ว่า โอ้ยเนาะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กลับหลังสิ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ยาย ยาย มาสิตำจอมปลวกแล้วยาย
สัมพุทธัสสะ กลับหลังหันมาที่
ป๊าด ยายเราขลังอีหลีเด้อครับ
ท่องนะโมถอยหลัง
บ่แม่นธรรมดาเด้อครับนี่ โอ้ แสดงว่าไปเอาหลายโพนเลยบ่ยาย
หลายโพน
โอ้
กราบลงไป กราบ
นี่ครับ
กราบสาม เว้านำยายเด้อ แอม แอม แอมแม่ล่ะ
แอม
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 แอม อันนี้ไอบ่ต้องเว้า ห่วย เอาทุกอย่างทุกแนว แฮม แฮม
หำหยังยาย
โพนหมากพริกให้ 79
โพนหมากพริกให้ 79
โพนกระเดาให้ 94
โพนกระเดาให้ 94
โพนผักชีให้ 45
โพนผักชีให้ 45
โพนหมากหว้าให้ 56
โพนหมากหว้าให้ 56
โพนหมากบกให้ 63
โพนหมากบกให้ 63
โพนหมากขามให้ 19
โพนหมากขามให้ 19
โชคชะตาของหมู่เจ้า
โชคชะตาของหมู่เจ้า
เลือกเอาเองเด้อ
เลือกเอาเองเด้อ
บัง
เสียงหยังอะยาย
เสียงหมาเด้อ
เอาติ
เออ ยามมีวิญญาณมา หมาสิเห่า ฮ้องหมาก่อน บัง เอาพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม บัง เอาไหม อย่าหัวไม่ลูก มันสิบ่ศักดิ์สิทธิ์
เออ
หนึ่ง สอง สาม บัง
ครับ
ทาแป้งมาน่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ
นี่ครับ น้องหนึ่งทาแป้งไปแล้ว เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ เฮ้ย เห็นบ่ น้องหนึ่ง
มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ผมซูมเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อครับ
นี่คือจอมปลวก บักหนา จอมปลวกที่เอิ้นว่าจอมปลวกมันมีเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
ยายขี่รถผ่านมาซุมื้อไปนายายคูณเนี่ย หม่องนี้คือจอมปลวกที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีผีมีสางอยู่ นี่คือจอมปลวก มาเบิ่งครับ ยายก็มาตอนมันฟ้าครึ้มๆ แน่ล่ะ นั่งปก นั่งปก นี่คือจอมปลวก บอกนำยาย
นี่คือจอมปลวก
น้องหนึ่ง
จอมปลวก
ย่างมาเบิ่งข้างหลังดูล่ะ
นี่คือจอมปลวก
เอ้า ยาย
อีหยัง
มันบ่แม่นจอมปลวกเด้นี่ มันเป็นโพนเผาถ่าน
เฮ้ย แม่นบ่หนึ่ง สิ
ดำๆ อยู่นี่
โอ้ย ยายเอ้ย ใส่หนึ่ง หยิบมาเบิ่งดู ก้อนนี้ไง แม่นอยู่ติ โอ้ย ยาย แม่นอีหลีวะยาย เตาเผาถ่านไปยาย โอ้ย ยาย บ่แม่นจอมปลวกนี่ยาย ลำผิดแล้วเด้บาดมือนี่
มันบ่แม่นจอมปลวก
บ่แม่นล่ะครับ เตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านนี่คักเนี่ย โอ้ยเนาะ ไปหนึ่ง โอ้ย แต่ว่า โอ้ยเนาะ เก็บ เก็บ เก็บอันธูปเทียนน่ะนะ
อันนี้บ่แม่นจอมปลวกบ่
บ่แม่นแล้ว เตาเผาถ่านล่ะยาย โอ้ยเนาะ
บอกว่าเป็นจอมปลวกเนาะ
จักพามาเฮ็ดอีหยังกะดอ โอ้ยเนาะ
โอ้ย ห้าขวบ
เบิ่งนะครับพี่น้อง เตาเผาถ่านได้เลยครับ โอ้ย ยายพาผมมาเฮ็ดอีหยังบุมื้อนี้ก็ได้ เด็กก็บ่เห็น เห็นแต่ฮอยแป้ง โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็กระป๋องเหยียบตีนเป็นตาพยัก
โอ้ยเนาะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ยายจ่อยมามื้อนี้บ่ได้เลขจ้ำ เอาละครับ อันฝากติดตามช่องยายจ่อยส้มผักเสี้ยน Channel ได้เด้อครับผม สวัสดีครับ